สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะหลายคนนะอยากให้ผมเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหลายคนอยากให้ผมเล่นเอาชีวิตรอดนะครับซึ่งผมได้ลบเกมแล้วก็ลงใหม่ไปนะครับเซิร์ฟก็เลยหายนะเอาเอาเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อคลิปว่าเอาชีวิตรอด part สามนะครับต่อจาก part เดิมนะครับแต่ว่าขอสร้างใหม่แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็ไปสร้างใหม่กันเลยดีกว่า เป็น survival นะฮะไม่ต้องมี server server อะไรนะฮะแล้วก็ไป create mode กันเลยดีกว่านะอ่า แล้วเกิดกันมาแล้วนะฮะก็อยู่กันบนต้นไม้นะฮะ อันดับแรกครับที่เราต้องมีนะเราต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ คลิปนี้นะพ่อเกียบก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจาก เกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีเสียงอะไรเท่าไหร่นะ โอเคครับก็สักครู่นะฮะเราก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคตัดไม้แล้วครับเราก็จะตัดต้นอื่นต่อนะฮะโอเคแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความอะไรเดี๋ยวเราจะทำอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่ครับ ก็มาต่อดีกว่า <laughs> เมื่อกี้นะหลายถามหลายอาจจะถามกันว่าผมไปทำอะไรมา ผมไปปรับเสียงเกมครับเนื่องจาก เสียงมันไม่มีอะไรอะผมก็เลยจะอ่ะเปิดเสียงดังเลยก็ได้นะไม่ต้องฟังเสียงผมนะฟังเสียงในเกมแล้วกันนะ นะครับก็อาจจะหายห้าหายตาไปนานนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะเนื่องจาก ไม่ค่อยว่างครับก็ตอบได้อยู่คำเดียวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ก็คงเป็นอะไรที่แบบ พูดไม่ได้ครับว่าไม่ว่างเพราะอะไรนะอะไรอย่างนี้นะก็บอกก็ต้องบอกได้อย่างเดียวคือว่าไม่ว่างนะฮะ โอเค ก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันอะไรวะวิสาขะป่าวะใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อน วันอะไรวะ อ๋อ วันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันวิสาขะฮะโอเคฮะก็ต้อง ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะที่ดูคลิปของผมนะครับก็ผมก็ เป็นกำลังใจให้นะเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ก็ ก็ให้ทุกคนนะไปช่วยกันทำบุญตักบาตรอะไรกันอย่างอย่างนี้นะก็ วันดีนะวันดีนะก็ช่วยกันไปทำบุญตักบาตรอะไรกันนิดหน่อยนะก็หลายคนอาจจะไปทำแล้วนะผมก็ไปทำมาแล้วครับแต่ผมก็มาแคสเกมนี่แหละฮะก็เนื่องจากว่างครับหยุดอยู่กับครอบครัวผมก็เลยไปทำนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะอุ้ย โอเค อันดับแรกครับต้องตัดไม้ก่อนนะ แล้วดูแล้วคืนแรกเราจะเอาชีวิตรอดกันได้หรือเปล่านะ คลิป Minecraft อาจจะลงเร็วนิดนึงนะเนื่องจาก เอาชีวิตรอดเร็วนะฮะ <laughs> แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เราจะรีบเอารีบเอาชีวิตรอดนะไม่งั้นเดี๋ยวตายนะฮะไม่เอาชีวิตรอดก็ตายไงเออพูดที่ถูกเลย โอเค โอเค ตัดไม้ก่อนนะฮะตอนนี้ ต้องการไม้เยอะที่สุดครับตอนนี้ คือ ไม้ที่สำคัญสำหรับผมเลยนะตอนนี้ โอเค เหลืออันล่างอันหนึ่ง ไม้คือสิ่งสำคัญนะฮะ ใครที่เล่นแล้วเล่นเกม Minecraft ไม่มีไม้นี่ผมแบบ สุดนับถือเลยฮะ ไม่ใช่หมายถึงพวกไอ้นี่นะฮะ พวกที่ใช้โหมดอะไรนะ ครีเอทีฟนะฮะ เป็นโหมด Survival นะฮะ ไม่ไม่มีไม้นี่ถือว่าโอ้ยแย่เลยนะฮะ ได้ไม้ครับอันดับแรกครับก็คือต้องสร้างกล่องคราฟฮะ ผมต้องการไม้เยอะๆครับเนื่องจากจะสร้างกันเยอะๆ ไม่ได้สร้างกล่องคราฟอย่างเดียวครับจะสร้างอย่างอื่นด้วยนะ ที่ผมเล่นนี้อยู่ก็เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะ ใครมีเวอร์ชันใหม่หรืออะไรยังไง ว้าว เราเจอแกะตัวหนึ่งฮะ เราอาจจะได้เนื้อแกะไปทำที่นอนนะ อันดับแรกเราก็อยากให้มันลงฝั่งนะ เอ้ย สวัสดีครับ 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 โอเค เราต้องหาอีกสองสามตัวนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะ น่าน เจออีกตัว โอ้ย เฮ้ยทำไมแกะภาคนี้มันแปลกๆวะ คือ ทำไมแกะมันไม่วิ่งหนีวะ ไอ้ฆ่าก่อนจะวิ่งหนีเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเจอ ว้าว เจอแกะครับ เจอแกะ เจอหมูนะฮะ เจอวัวด้วย เดี๋ยวขอเก็บเนื้อไปนะฮะ อย่าร้อง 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 เอ้า ไอ้ ไปตายใต้น้ำวะเฮ้ย เฮ้ย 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 น้ำ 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 ใต้น้ำมี เหล็กครับ มีไอรอนนะ ใต้น้ำมีไอรอนนะ นะ คนเรียนตารางธาตุก็จะรู้นะฮะว่าไอรอนคืออะไรนะ ไอรอนก็คือเหล็กนั่นเองอะแล้วผมจะเลยลงน้ำทำไมวะเนี่ย เป็นเกมก็สร้างสรรค์ก็จริงนะ ผมพูดจริงนะ เป็นเกมสร้างสรรค์ แต่คนเล่นไม่สร้างสรรค์นะ คนเล่นมันจะ หน้าตาแบบ เละๆฮะ หน้าตาไม่ค่อยดีฮะ คนเล่นก็จะ ดูไม่ดีฮะ ก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะ โอเค น่าจะพอ โอ้ ตรงนั้นมีแกะเพียบเลย ว้าว มีไก่ มีลูกไก่ โอเค เราจะตั้งทำเลกันตรงนี้นะฮะ เนื่องจากอยู่ใกล้ป่า แล้วก็อยู่ใกล้น้ำนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ตึกนู่นกันนะฮะ เขาเรียกว่าตึกหรือว่าไอ้นี่วะ โอเค จับแรกต้องคาบโต๊ะก่อน โอเค คาบโต๊ะทำไงต่อก็คาบไม้สิครับ รอที่อะไรล่ะ โอเค thank you เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ ขอ ขออภัย ขออภัย เอ้ย มันโดดไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ผมจะทำพื้นนะฮะ บ้านผมจะต้องมีพื้นฮะ ผมต้องการให้มันมีพื้น ผมชอบพื้นฮะ เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปกติผมจะทำเป็นแปดคูณแปดนะ บ้านมันจะเล็กกระทัดรัดอยู่นะ เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้ย เจ็ดอะไรเหรอวะ แม่งอะสุดเล็มน้ำมันอะ เอส เค อุ้ยลงลงลง เกมอาจจะมึนๆหน่อยนะเนื่องจากเครื่องผมไม่ค่อยรองรับนะ สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดอุ้ย <laughs> มันจะแหลกๆนิดนึงนะเนื่องจากเครื่องผมมัน ไม่รองรับหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่า เอฟ พี เอส มันไม่สูงเฮ้ยไม่ใช่ไม่น่าเกี่ยว เอฟ พี เอส อะไรนะ frame rate frame rate ตกนะหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่ cast กับ cast มันก็ไม่ต่างกันหรอกมันก็จะ lag มันคล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันดีกว่านะเนื่องจากจะทำให้ ดูเสียเสียเครื่องนะเสียหาย แม่งวางไม้จะหมดแล้วโอ้โหแม่งเสือกวางเกินอีก เอส เค หนาดไม้กูหมดอีก ต้อง ต้องสร้างที่ตัดไม้ด้วยนะ เราไม่สร้างเราจะเอาอะไรไปขุดแล้ว อ๋อได้มาละ เราจะไปขุดเหล็กไอรอนตรงนั้นนะฮะก่อนอื่นเราต้องไอ้นี่ก่อน ขอไอ้นี่ก่อน สร้างบ้านตรงนี้เสร็จก่อน เฮ้ยไม้ไม่พอวะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะไม้ไม่พอ มันอยู่ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาขุดนะเราจะขอขอไปเก็บไอ้เหล็กเศษเหล็กตรงนั้นก่อน เนื่องจากผมต้องการใช้มันด่วนนะ แถวนี้วะแถวนี้แถวนี้ นี่เราเก็บเหล็กก่อนแล้วกันเดี๋ยวไอ้พวกนี้ค่อยมาเก็บที่หลัง เฮ้ยเราขุดถูกอันนะวะทำไมมันขุดช้าๆวะ อุ้ยแม่งเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เร็วเร็วจะตายแล้วเร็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 ว เฮ้ยแม่งเอ้ยกว่าจะลงมาได้ กว่าจะขุดได้แต่ละอันนะ ซึ่งมันลำบากใส่ลำบากนะ เดี๋ยวเราได้ไอรอนก่อนนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ขึ้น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 โอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายเอ้ยติดอะไรวะติดอะไรวะโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเหี้ย แม่งกวนตีนกูไม่ยอมขึ้นให้ หัวใจหมดเลยเนี่ย ชิบหายเอ้ย โอเค ได้แค่นี้สามอันจะพอป่าวะ พี่เกตขุดต่อแล้ววะแม่งขุดช้าเหลือเกิน เดี๋ยวลองอีกสักอันนึงแล้วกัน เนื่องจากขุดปุ๊บผมจะไปสร้างไอ้ที่ขุดไอรอนทันทีนะโอ้ยอะไรวะแม่งขึ้นก่อนแล้วกัน ชิบหายเอ้ย ขุดเสร็จผมจะไปรีบรีบไปสร้างมาขุดไอ้ตัวนี้นะเนื่องจากตอนคืนนั้นเราจะไม่มีคบเพลิงในการทำไฟนะ โอเคขึ้นแล้วกัน ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยลำบากเหลือเกินไอ้แกะบ้ามาอะไรตรงนี้วะเนี่ยเออ เออ เออดีแล้วดีแล้วมามามา พี่อยากได้หนังพี่อยากได้หนังพี่ขอถลกหนังขอถลกหนังหนังน้องนะจ๊ะ ว้าวเวลหนึ่งนะบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย สร้างไม่เสร็จสักทีนะ คืนนี้น่าจะนอนได้ฮะเป็นคืนแรกครับชีวิตรอดในคืนแรกนอนได้ชัวร์ๆฮะผมกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ว้าวและที่ขุดมาแล้วนะตอนนี้ ได้เตียงนอนมาแล้วอันนึงนะฮะ คืนนี้พร้อมนอนครับคืนแรกไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะไอ้เดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไปนะเราจะไม่ใช้เราใช้นี่นะฮะ ของดีมีประโยชน์นะฮะ ใครไม่ใช้ถือว่าผิดกฎหมายนะไม่ไม่ใช่ อ่าขุดเร็วกว่านะ เฮ้ยมันไปขุดช้าลงวะ เฮ้ยเมื่อก่อนขุดเร็วมากเลยนะเว้ย เฮ้ยหรือว่ามันเร็วแต่เพราะไอ้นี่วะ นั่นเนี่ยแมงหมดอีกแล้วหัวใจ ขุดเหล็กนี่เร็วป่ะ เฮ้ยเหล็กมันก็เร็วนะ เชียเชียเชียหัวใจหมดหัวใจหมดเฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยชิบหายแม่ง เล่นอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะชอบลงมาอยู่ในน้ำนะ อาจจะตายได้นะ อู้อู้อู้แม่งขุดไม่เสร็จชิบหายแล้วไงโอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยลำบากจริงๆเราไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันจะมืดหรือยังนะ เอ้ยแค่นี้ก็พอวะเดี๋ยวค่อยทำวันหลังก็ได้ ขึ้นก่อนดีกว่าแม่งก็จะตายหายแล้วโอ้โหแม่งมืดชิบหายเลยนั่นไง จะมืดแล้วดวงอาทิตย์ใกล้ตกแล้วตอนนี้ ไก่แม่งเริ่มลดละน่องไก่น่องไก่ ดอกไม้อะไรวะน่ะ แม่งเอ้ยขุดไม่ทัน ชิบหาย เฮ้ยปะเฮ้ยมันประกอบคบเพลิงได้ใช่ไหม ได้สี่อันใช่ ตอนนี้กูบ้านหรูหราครับตั้งแม่งสี่อันนะครับ ปึ๊บอ๋อ ไม่มีใครกล้ายุ่งกับบ้านผมนี่บ้านผมไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเข้ามาครับอ๋อ สว่างไหมครับ ไฟจะไหม้เหรอวะ ไม่ไหม้ไม่ไหม้ เอ้ยอยากรู้จริงๆนะถ้าเกิดมันถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจะเป็นไงวะ ได้ไข่ออกมาทำอะไรวะน่ะ โอเคก็มืดแล้วนะตอนนี้น่าจะจุดนี้ก็มืดแล้ว มีสัตว์ประหลาดปะวะ แฮ่ๆแถวบ้านเราปลอดภัยฮะ จริงๆผมเปิดโหมดไอ้นี่ไว้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูที่หลังนะ โอเค สร้างกล่องก่อน อุ้ยอุ้ยชิบหายกดอะไรวะ อ๋อนึกว่ากดผิด แม่งเอ้ยมีมีมุมตาแดงเหมือนกันนะ มี creeper นะ เราบ้านเราตอนนี้สงบสุข เสถียรนะฮะก็คือ Wi-Fi แรงนะเสถียรนะทุย อย่ามายุ่งกับบ้านกูนะอย่ามายุ่งกับบ้านกูนะ ใครยุ่งกับบ้านกูฆ่าทิ้งอะลองดูดิ <laughs> มันขุดไม้มันใช้อีกอันหนึ่งนี่หว่าลืมไป ปิดอย่างนี้ก็มืดดีวะ เออ ท่าเทพแบบวิชามารนะครับ มันกระโดดไม่ขึ้น <laughs> ของขึ้นแล้วนั่นไง เฮ้ย ไอชิบหายซอมบี้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมามึงขึ้นเฮ้ยอย่าขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าขึ้นมามึงอย่าขึ้นมามึงอย่ามึงขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรให้มึงขึ้นกูกูวางผิดเฉยๆ แม่งเอ้ยตกใจหมดเลยมาอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่บันไดเว้ย นี่ของขลังกูเดี๋ยวไฟไหม้แม่งเลย โอ้ ตกใจหมดเลยแม่งนึกว่าอะไร ไม่ใช่บันไดไว้จำไว้ เดี๋ยวทำไงดีวะ ทำไงดีวะเนี่ย ออกไปขุดแม่งก่อนดีวะแม่งปีนขึ้นมาอีก หมั่นไส้เลยอะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ตอนนี้เราก็นอนแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาต่อกับคลิปหน้าดีกว่านะสำหรับวันนี้ MaxGaming ก็ต้องลาไปก่อนนะก็ฝากไลค์คลิป Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะ เราก็จะทำผลงานดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะไม่ว่าจะประการใดทั้งนั้นนะฮะแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้โหแม่งเอ้ย เออ เอ้ยแม่งมาแล้วไงชิบหายแล้วนี่นี่บ้านคนไม่ใช่บ้านแมงมุมนะเวทแค่ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาเป็นเป็นบอยแบนด์เลยปิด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  ปิด <laughs> โอเคนอนก่อนดีกว่าไม่ไหวโอ้โหแม่งมีมอเตอร์อยู่ข้างๆเลยแค่ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยมีกลัวอยู่ไอ้ฟิบไอ้ชิบไอ้ชิบไอ้ชิบโอ้ยตกใจหมดเลย เสียงอะไรวะ แม่งอยู่หน้าบ้านอะเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้เชี่ยนอนก็นอนไม่ได้ด้วย นั่น ขึ้นได้วะขึ้นได้วะ เดี๋ยวเราลงไปฆ่ามันนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราลงการอัดเกมก็ลำบากอุ้ย การอัดเกมก็ลำบากเหมือนกันนะฮะเนื่องจากมีคนโทรมาบ้างอะไรบ้างขัดจังหวะนะฮะ ไม่ไหวกับแม่งแล้วแล้วกูจะนอนไงวะในคืนเนี้ย ไม่ไหวแล้วมึงมานี่ออกไป ออกไป ออกไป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  กูไม่ต้อนรับมึงออกไป เออดีละนอน เคปจบแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไลค์คลิป subscribe